แล้วนี้ครับเราอยู่กับ ATV จากแบรนด์ Klion Loncin Xwolf เจ็ดร้อย L นั่นคือพิกัดเครื่องที่ใหญ่ที่สุดของแบรนด์แล้วตอนนี้ แล้วก็ต้องบอกว่ามันคือ ATV อเนกประสงค์ มันจะแบบลุย มันจะแบบโหขี่สมบุกสมบันขนาดไหนเนี่ย เรื่องเนี้ยเราอะโคตรถนัดเลยเรื่องความลำบาก และเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันจะขี่เป็นยังไงครับ ตามไหมครับ
อย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่ารถ ATV อ่ะมันคือสุดยอดแห่งรถการลุยในทุกรูปแบบ เอาใจสาย adventure ที่ชื่นชอบความลำบากสมบุกสมบัน ยิ่งเจ้าคันนี้มันมีอุปกรณ์เพิ่มเติมอย่าง winch ไฟฟ้า ด้านหน้าที่สามารถรับแรงดึงได้ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ กิโลกรัม เอาง่ายๆว่าลากทั้งตัวรถและของที่บรรทุกขึ้นจากเบาะได้ง่ายๆเลย ติดลมอยู่ไหนก็ไม่ต้องห่วงครับ
มีวินด้านหน้าแล้วก็มีตัวลากด้านหลัง ลากเนี่ยสามารถลากได้ถึง แปดร้อย กิโลเลยนะโหแบบ ลากเทรลเลอร์แล้วก็มีเจ็ตสกีโอ้โหเฟี้ยวเลย
แล้วอย่างที่บอกครับของมันต้องมีเราก็ต้องใช้ครับเราได้ลองใช้ winch เนี่ยดึงรถอีกคันขึ้นจากหาดทรายล้วนๆบอกเลยดึงได้ชิลและสบายมาก ของแบบนี้ครับมีไว้ดีกว่าเชื่อผมเถอะ แถมยังมีหมุดลากด้านหลังที่สามารถลากน้ำหนักได้ถึง แปดร้อย กิโลกรัมจะลากรถมอเตอร์ไซค์ลากเรือลากเจ็ตสกีไม่ใช่เรื่องยากเพราะตัวรถนั้นมีแรงบิดมากถึง หกสิบหก นิวตันเมตรที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีลากไปได้เรื่อยๆเลยครับ ในส่วนของอัตราเร่งครับก็ต้องบอกว่าน่าประทับใจเลยทำความเร็วปาได้ร่วม หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง กับเครื่องยนต์พิกัด หกร้อยแปดสิบหก ซีซี สูบเดียว สี่สิบหกจุดเก้า แรงม้า ระบายความร้อนด้วยน้ำ ลองคิดดูครับ ถ้าคุณวิ่งในป่าเนี่ย ผมคิดว่าแค่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ก็โคตรจะเร็วแล้วนะ และทั้งหมดครับ ทำงานผ่านระบบเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที
และสำหรับเจ้า ATV คันนี้นะครับ มันมีทั้งระบบขับสองและขับสี่เมื่อกี้ผมลองมาแล้วคือ เจอแบบทรายล้วนๆแบบเนี้ย ปรับโหมดขับสี่ครับ แล้วก็เป็นเกียร์ low เนี่ยดันไปเรื่อยๆเนี่ยคือ มันไปได้แบบสบายมากจริงๆครับ แล้วถ้าถามว่า มันเหมาะกับการใช้งานแบบไหน ผมว่านะมันเหมาะกับคนที่ชอบกีฬา extreme หรือว่าจะเป็นแบบ rescue ก็ได้ หรือว่าเป็นหน่วยกู้ภัยอะไรอย่างเงี้ย ตามชายหาดเนี่ยพอรถมันสามารถ ปรับขับสองวิ่งเป็นทางดำหรือทาง gravel หรือว่าแฟลตธรรมดา และจะลงหาดทรายขี้เลนลื่นๆเงี้ยก็ปรับเป็นโหมดขับสี่ได้เอออันเนี้ยผมว่า เหมาะเหมาะเลย ไปครับเดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อดีกว่าครับ นี่มันก็ปรับง่ายๆนะขับสี่ขับสองนี่ปรับแค่ตรงนี้หรือจะปรับแบบให้เป็น diff lock นี่ ได้หมดเราวิ่งทางดำอ่ะ เราใช้แค่ขับสองดีกว่า
ในส่วนของมิติตัวรถครับก็มีความกว้างที่ สองพัน กับ สี่สิบ มิลลิเมตร ยาว หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ มิล สูง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิล ระยะฐานล้อ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิล ระยะ ground clearance สองร้อยแปดสิบ มิล ความสูงเบาะ เก้าร้อย มิล
ไปครับเราจะลองลุยน้ำครับกับเกียร์ four low ลึกไม่ลึกไม่รู้ครับลองก่อนแล้วกัน คือถ้า ลึกก็ แม่มันก็เป็นรอยรถวิ่งอยู่นะ เฮ้ยได้อยู่
น้ำหนักตัวรถพร้อมใช้งานอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัม และสามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากถึง สองร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ถังน้ำมันความจุ ยี่สิบห้า ลิตร ล้อแม็กขอบ สิบสี่ นิ้ว ดิสเบรก สี่ ล้อ ช่วงล่าง Dual A-arm ทั้ง สี่ ล้อ และแถมเจ้าคันนี้ครับก็ยังมีระบบ โฟร์ Wheel Drive ให้ได้สลับปรับเปลี่ยนโหมดกันอีกด้วย มีทั้งเกียร์ Low เกียร์ High ให้ได้สลับโหมดใช้งาน วิ่งทางธรรมดาก็ใช้ระบบขับสอง High ไป เจอทางออฟโรดหน่อยก็เปิดเป็นขับสี่ High หรือดันเนินชันก็สลับขับสี่ Low กดสลับโหมดการขับขี่ครับ ง่ายๆแค่ปลายนิ้วเลย อีกอย่างครับที่เราได้ลองเนี่ย เราก็เล่นมันทุกโหมดนะ ใช้งานได้จริง ลุยทางออฟโรดทั่วไปเนี่ย ขับสี่มันสาดโค้งไม่มันกดขับสอง drift เข้าโค้งมาเลยครับ มันเป็นอะไรที่ <laughs> โคตรสะใจมาก ท้ายนี่กวาดฝุ่นกระจายมันสุดๆ มันช่างเหมาะกับคนซนๆอย่างทีมงาน OverRide เรามากๆเลยนะ หรืออยากขับแบบปลอดภัยเนี่ยก็เลือกขับสี่ เป็นอันว่าระบบขับเคลื่อนทั้งสองและสี่ล้อของเจ้าคันนี้เนี่ยผมให้คะแนนเต็มสิบไปเลยใช้งานง่ายเข้าใจง่าย และที่น่าประทับใจของการทดสอบของเราวันนี้เลยครับคือเรื่องแรงเจียนหนักหน่วงของการควบคุมรถคันนี้ในขณะเข้าโค้งโหมันเร้าอารมณ์อย่างมากเลย ลองคิดดูครับเราเข้าโค้งที่ความเร็วประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยและสาดเข้าไปเลยไม่ต้องยกคันเร่ง ผมนี่แทบจะกระเด็นออกจากรถ แต่เราก็ผ่านมันมาได้ครับเพราะว่าระบบช่วงล่างอิสระทั้งสี่ล้อของมันเนี่ยทำให้เราไม่กระเด็นออกจากตัวรถทั้งยังช่วยไม่ให้เราเสียการทรงตัวจนรถพลิกคว่ำหงายท้องคือระบบต่างๆที่ออกแบบมาน่ะมันช่วยต่อการขับขี่แบบ extreme สุดๆขี่ธรรมดาโลกไม่จำขี่มันๆไม่พังรอดพ้นเงื้อมือทีมงานเราไปได้แค่นี้ก็ถือว่าผ่านแล้วครับเรื่องความอึดถึกทนแบบนี้ต้องยกนิ้วโป้งให้เลยครับ ในด้านสิ่งอำนวยความสะดวกครับก็มีมาให้ครบครันเลยทั้งเบาะคนซ้อนพร้อมพนักพิงที่สามารถถอดออกได้ไม่ต้องใช้เครื่องมือมีที่จับกันตกด้านข้างเอออันนี้คือดีมากเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันมีแรงเหวี่ยงเยอะคนนั่งเนี่ยจำเป็นจะต้องมีที่จับกันตกอันนี้ครับได้ใช้งานจริงๆแล้วมีประโยชน์มากด้วย เอาเป็นว่าเดิมๆเนี่ยได้มาพอขับจนชินแล้วคุณจะอยู่ไม่ติดบ้านอย่างแน่นอนครับกับเจ้ารถ ATV X-Wolf เจ็ดร้อย L คันนี้เพราะมันเรียกอะดรีนาลีนให้คุณได้แบบไม่หยุดหย่อนสักวินาทีเดียวจริงๆ
สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจนั่นคือระบบช่วงล่างของเขาครับคือแบบโอ้โหคุณจะลุยออฟโรดขนาดไหนจะเข้าไปในเหมืองหินจ้ำเนินอะไรเนี่ย มันแบบโอ้โหเก็บทุกเม็ดเอาอยู่หมดครับคือ ช่องเล็กๆน้อยๆล็อกแบบ single track เนี่ย ที่มอเตอร์ไซค์ไปได้ เจ้า ATV คันนี้ก็ไปได้ครับไปได้แบบสะดวกสบายแถมยังสามารถแบกอะไรไปได้แบบเยอะแยะเลยกับราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นผมว่าคุ้มค่ามากๆเลย
Xwolf เจ็ดร้อย L จากแบรนด์ Loncin-X รถ ATV แบรนด์พรีเมียมชั้นนำเป็นแบรนด์ Power Sport Premium จากจีนที่ก่อตั้งในปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนหน้านี้ครับเขาก็จะเน้นผลิตเป็น โอ อี เอ็ม ให้กับแบรนด์อื่นมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปี สองพัน อยู่ภายใต้เครือ Loncin Group ผู้ผลิตเครื่องยนต์และรถมอเตอร์ไซค์รายใหญ่ของจีนที่มีประสบการณ์มามากกว่า สามสิบ ปีและเคยทำงานร่วมกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ในการพัฒนาเครื่องยนต์มาตั้งแต่ปี สองพันห้า โดยนำเข้าภายใต้แบรนด์ Klion อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยสามารถสั่งซื้อได้ที่ศูนย์ใหญ่และร้านตัวแทนจำหน่าย Klion ชั้นนำทั่วประเทศและรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใหญ่ที่สุดที่ขายอยู่ในตอนนี้
และชุดที่ผมใส่อยู่นั้นนะครับ นี่เลย รีแอดครับแบบ full เลย ชุด สี่จุดห้า รองเท้า ห้าจุดห้า หมวกกันน็อก แปดจุดห้า การ์ดก็มี นี่การ์ดศอก เสื้อเกราะ full suit ครับ รับรองครับ ถ้าคุณใส่ชุดอุปกรณ์ป้องกันแบบครบเซตแล้ว ถ้าเกิดอุบัติเหตุ มันไม่ใช่ไม่เจ็บครับ มันจะช่วยลดความเสียหายต่อร่างกายของเราได้แบบ โอ้โห จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มัน save คุณไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ และชุดแบบนี้ครับ สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Dirt Shop Thailand ครับ ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ ผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับ